สวัสดีค่ะ สวัสดี FC ช่องเล่าฝันพารวยและท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้ก็มีความฝันมาเล่าเหมือนเดิม ขออนุญาตเจ้าของความฝันทุกท่านด้วยนะคะ แล้วก็มาช้าไปนิดนึงก็ กราบขออภัย FC ทุกท่านด้วยนะคะ ที่ตั้งหน้าตั้งตารอเนาะ เริ่มจากฝันแรกเลย ผู้หญิงฝันวันพุธที่27ฝันเห็นพ่อที่เสียไป บอกให้จ่ายเงินค่าจอดรถ130 บาท เราก็จ่าย แล้วอยู่เราก็เอากระบะใครไม่รู้มาขับ กลับห้องเราทะเบียน 2779 ถ้ากลับหัวก็จะเป็น 76 นะคะ ก็จะเป็นอายุของ นายกของประเทศญี่ปุ่นเนาะ อะไรนะท่านอาเบะหรืออะไรสักอย่าง แล้วพอถึงห้องพักเราก็เดินเข้าห้องพัก เห็นมดขึ้นห้อง เดินเป็นทางเลยยาวถึงตู้เย็น และลูกสาวคนเล็กก็มาฉี่ราดหน้าตู้เย็นพอดี เราก็เลยถอดกางเกงให้ปรากฏว่าลูกสาวขี้แตกด้วย จับเจอขี้ในกางเกงลูกอีก พอจะเข้าไปล้างให้ลูกก็ตื่นซะก่อน ต่อมาผู้หญิงฝันวันศุกร์ที่29ฝัน เห็นผู้หญิงถือไม้ ค้อนเท้าหลังค่อม ผมสั้น หยิกงอกหน้าตารูปร่างเป็นคนแต่หน้าดุน่ากลัว มาถามในความฝัน ถามในห้องนอนหนูนะคะว่าชีวิตตอนนี้เป็นยังไงบ้าง แล้วก็คุยกันหนูก็รู้นะคะในฝันว่าเขาไม่ใช่คน เรากลัวมากทั้งถามทั้งกลัวแล้วเราก็บอกว่าอยากถูกหวยขอหวยซะเลย อยู่ดีๆเขาก็เอากระดาษให้ดูเป็นตัวเลขสีแดง เลข37ถ้ากลับตัวเลขจะเป็น87ก็ได้เป็น31ก็ได้นะคะ คือในความรู้สึกเพ่งมองมากๆเพราะกลัวไม่เห็น และคิดในใจเลข3ตัวอยู่ไหน พอมองตรงกันข้าม มีเลข3ตัวด้วยสีแดงเหมือนกัน เลข127พอได้หวยแล้วพูดอะไรไม่รู้เขาก็ชี้หน้าคือหนูนะวิ่งออกจากห้องอย่างรวดเร็ว น่ากลัวมากเขาบอกผู้หญิงคนนั้นน่ากลัวมาก ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่28ฝันว่าซื้อหวยกับเพื่อน1900น่าจะเป็นจำนวนเงิน 1,900 นะเลข48 500เลข84 500เลข4884เมื่อวันก่อนที่มีคนฝันว่า ไปหาซื้อ 95 ไม่ได้เขาว่ามันอั้นแล้ว คนขายเขาแถมมาให้เนาะ 84 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพุธที่ 27 ฝัน มีคนเอารถเครื่องไปไม่เอามาคืน ทะเบียนรถ 3768 ต่อมาผู้ชายฝันวันพุธที่ 27 ฝันว่าพระมาบิณฑบาตหน้าบ้าน บ้านเลขที่ 100/8 ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่ 8 ฝันว่าเพื่อนยืมรถไปขับ แล้วเกิดอุบัติเหตุชนไฟไหม้หน้ารถพัง เราเสียใจร้องไห้หนักมาก ทะเบียนรถ 3540 ถ้าฝันประมาณว่าร้องไห้หนักมากตัวเลขก็เข้าเหมือนกัน งวดนี้มึนเลขอ่ะ เล่าเองยังมึนไปไม่ถูกเลยตอนนี้ ต่อมาพี่หญิงฝันพฤหัสที่ 8 ฝันว่าในหลวงรัชกาลที่ 9 เขียนเลขให้ เลข 130 อันนี้ก็เป็นฝันดีมากในหลวงมาเขียนให้นะคะ 130 ตรงกับเลขที่ปังฝันเลย ต่อมาผู้หญิงฝันว่ายายแก่ยกกระดาษขึ้นมา มีเลขสีแดง3ตัวเลข 130 ต่อมาผู้หญิงฝันวันพฤหัสที่ 28 ฝันว่าขี่รถมอเตอร์ไซค์ไปจอดข้างๆเมรุวัดแถวบ้าน จะไปไหนในฝันไม่แน่ใจ พอจะขี่รถออกจากเมรุ รถมอเตอร์ไซค์ยางแบน ขี่บดไปเติมลม ร้านซ่อมรถมอเตอร์ไซค์ก็อยู่ตรงข้ามเมรุ แป๊บหนึ่งนะคะ ปังว่าปังอ่านแบบ อ่านดีแล้วทำดีแล้วเนาะ มันก็มีคำแบบติดมา ก็เติมลมเจ้าของร้านเติมลมให้ล้อหน้าเสร็จ พอไปเติมล้อหลังให้ เติมลมไม่เอาออกสักที ล้อรถข้างหลังก็ใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้น เราก็กลัวว่าล้อหลังจะระเบิด เอามือปิดหูแต่มันก็ไม่ระเบิด เจ้าของก็เอาที่เติมลมออก ล้อหลังก็ใหญ่กว่าล้อหน้า ภาพตัดพอเติมลมเสร็จจะไปตัดผมสั้น ปรากฏว่าเราดันนั่งให้เจ้าของร้านซ่อมรถ เป็นผู้ชายตัดผมให้ จากผมเรายาวกลางหลัง ตัดผมเราสั้นแบบในรูป จริงๆเขามีรูปนะ คือในฝันเสียดายผมตัดของเราสั้นๆเลย ทะเบียนรถมอเตอร์ไซค์ 4856 ตอนเช้าเขาบอกว่าเขานำน้ำถวายพระที่บ้านเสร็จเลยจุดขอเลขด้วย เลขที่ปังเห็นแต่ปังไม่ได้แคปมาเลข48นะคะ48อะไรสักอย่างนึงเนี่ย ต่อมาพี่หญิงฝันพฤหัสที่8ฝันเช้ามืดฝันว่าขับรถจะกลับบ้าน เหมือนเราเนี่ยหลงทางขับไปเจอคนขอหวยกัน เขาให้เราดูเลขเราเห็น70กับ72แล้วก็50กับ52ในใจเราคิดว่าทำไมเลขเยอะจัง ดูอยู่ๆเลขก็ค่อยๆจางจางหายไป เราเลยขอตัวขับรถกลับบ้านก่อน พอขับไป เรามองเห็นคนไปไหว้รูปพญางูสีเขียวมรกต คือแสบตาเรามาก ขนาดเรามองไกลๆคือในความฝันนะขับรถไปเรื่อยๆไม่ถึงบ้านสักที ตื่นซะงั้น ฝันดีเยอะไปไม่ถูกเลยมึนเลขมากเลยค่ะ ต่อมาพี่หญิงฝันวันพุธที่27ฝันกลางวันว่าเด็กผู้หญิง มาบอกเลขข้างๆหูเบาๆเลข639แล้วบอกซื้อสิซื้อสิ อันนี้เป็นความฝันของคุณน้องฝันแม่น415แต่ว่าน้องเขาชอบลาวเขาชอบวางเลขทุกวันเลยนอยลาวไทยอ่ะ เขาฝันเยอะฝันบ่อย ต่อมาพี่หญิงฝันพฤหัสที่8ฝันว่า ถูกหวยได้เงินเป็นล้านเลข501ต่อมาพี่หญิงฝันพฤหัสที่8ฝันว่าขึ้นทางด่วนไม่จ่ายเงิน ตำรวจตามมาจับกลับมาถึงบ้านหวยออกพอดี ข้างบนออก088ข้างล่างออก08ต่อมาพี่หญิงฝันพฤหัสที่8ฝันว่าขี่รถเครื่องแล้วยางรั่ว พอจะเบรกก็เบรกไม่อยู่ทะเบียนรถ8166ต่อมาพี่หญิงฝันพฤหัสที่8ฝันว่ารถติดโคลน ทะเบียนรถ7459ต่อมาพี่หญิงฝันพฤหัสที่8ฝันเห็นเลขสีแดง เลข69กับ09ตัวเลข09เป็นอายุ พระราชินีพันปีหลวงนะคะ ต่อมาผู้ชายฝันวันพุธที่27เขาฝันว่าขับรถไปเจอปลาเต็มข้างทาง เลยลงไปจับปลาใส่กระบะรถยนต์จับปลาเต็มกระบะเลยหันไปอีกทีรถหายทะเบียนรถ7656ตัวเลข56ปีพ.ศ.ตัวเลข76อายุท่านอาเบะนายกรัฐมนตรีของญี่ปุ่น ต่อมา ฝันวันพุธที่27ฝันว่าเดินไปเจอใครไม่รู้ แล้วถามเขาว่า853ใช่ไหม เขาบอกไม่ใช่ มันออกไปแล้ว มันต้อง859ในฝันเขาบอกว่าท่องใหญ่เลย ต่อมาพี่หญิงฝันวันพฤหัส ฝันว่าหวยไทยออกข้างบน779ในฝันเนี่ยเราไม่ถูก เพราะมันออกเลขเบิ้ล779 997นี่แหละ แต่ข้างล่างออก76ในฝันซื้อลอตเตอรี่67อันนี้ก็เป็นอายุท่านอาเบะเมื่องวดที่แล้วก็มีคนเก่งหลายคนนะคะไม่ออก ต่อมาผู้หญิงฝันพฤหัสที่8ฝันว่ารีบอาบน้ำจะไปทำงานสายแล้ว เดินไปมีหมาสีน้ำตาลกระโดดเกาะแขน แล้วพูดว่าซื้อลอตเตอรี่ให้หน่อย หมาพูดนะ92292แต่เป็นเสียงคนแก่ผู้หญิง เมื่อวานวันศุกร์หวยลาวออกไปแล้วนะคะ9239หวยรัฐบาลกับหวยไทยก็ไม่ค่อยทิ้งกันเท่าไหร่ เพราะว่าเขาเอาหวยลาวมาออกนะ4งวดติดแล้ว ไม่เอาบนก็เอาล่างของลาวมาออกเนาะงวดนี้คนก็เลยเก็งกันที่2939ตัวเลข29ตอนนี้ก็คือดัง ก็คลิปนี้มีความฝันเพียงแค่นี้นะคะ เดี๋ยวเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ ความฝันยังมีอีกเยอะมากๆเลยยังไม่ได้ทำนะคะ แล้วก็มีที่ทำมาแล้วด้วย เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ